สวัสดีครับเพื่อนนักเทรด แฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ชวนดูกราฟหน่อยนะครับ เพราะว่าตลาดยังคงลงแรงอยู่นะครับ ลบไปกี่จุดวะเนี่ยเก้าเกือบสิบจุดนะครับ ก็เลยว่างๆนะทำคลิป ชวนดูกราฟแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ดัชนีลงมาหา ลงมาหาโลเดิมครับ โลโลล่าสุดนี่อยู่ที่ หนึ่งห้าสามศูนย์นะครับ ครั้งนี้ก็ลงมา หาแล้วก็ต่ำสุดอยู่หนึ่งห้าสามสองก็ใกล้โลเดิมนะครับ ก็มีแววว่าจะลงต่อนะ รู้สึกว่า ข่าวต่างๆนานาเนี่ย นักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญต่างก็บอกว่า อ่าอะไรนะ เศรษฐกิจมัน มี มีศักยภาพที่จะ เป็นช่วงอะไรนะช่วง recession ประมาณนั้นนะครับก็ก็แล้วแต่เขานะครับ ผมเองนั้นไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ก็ ชอบ ดูหุ้นที่มันแข็งแรงไว้มากกว่า เออจำรู้สึกว่าสังเกตตัวเองนะว่า ช่วงที่ตลาดมันมัน มันฟื้นตัวจากการย่อเนี่ย ผมมักจะมีผลงานที่ดีเสมอครับ <laughs> นี่ผมเจอดังนั้นเนี่ย เอออาจจะเป็น อาจจะเป็นท่าไม่ตายผมก็ได้นะ ผมเลยชอบในช่วงนี้มากเป็นพิเศษนะครับ หุ้นทำมาสองวิไฮยังมีอยู่นะ บี เอช เนี่ย บี เอช นะฮะ เคลียร์ห้าสองวิไฮได้แต่ก็ แต่ก็ไม่ยังไปไหนไม่ได้เพราะว่าตลาดมันไม่ดีนะแต่ก็พยายามขึ้นไปเรื่อยๆครับ บี เอช เนี่ย เจ๋งมากครับ จุดซื้อที่ดีจะก่อนมาอยู่ประมาณเนี้ยไฮนี้นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอะเนาะมันก็ไปได้เรื่อยๆนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ไปได้แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบแปดก็ สิบกว่าบาทด้วยซ้ำไปนะครับ เค ดับเบิลยู ไอ นี่ไม่เคยได้ยินตัวนี้เว้ย ทำอะไรวะเนี่ย เค ดับเบิลยู ไอ ไม่รู้เหมือนกัน เค ดับเบิลยู ไอ ก็ทำ New High ได้เช่นกันห้าสอง week high ดู ดูกราฟใหญ่นี่เป็นยังไงกราฟ week เป็นไงโอ้ก็ไม่เลวนะ กราฟมันนะ กราฟมันก็อ๋อ ก็แปลกๆเนาะ อะไรอีก เอ็ม เอส ซี ครับ เอ็ม เอส ซี เออก็พยายามเคลียร์ทำ New High นะครับแต่ก็ไปไม่ได้นะครับ หุ้นที่ผมติดสแกนมันจะมีหุ้นที่ อาร์ เอส ไอ Week หกสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่ มีเหมือนกับผมเช็คพื้นฐานว่ามันโกรธนะ มี บี เอช ก็ดูไปแล้วเนาะ พี อาร์ เก้า ครับ พี อาร์ เก้า พี อาร์ เก้า ก็พยายามจะขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ย่อลงมาแต่ มันก็ลงมา ก็ยืนยืนเหนือเส้น สิบ วันได้ครับ ซึ่งเทียบกับตลาดนะ เทียบกับดัชนีนะ คุณดูนะครับว่า โอ้โหนะครับ บี เอช เนี่ย เห็นไหมครับ แข็งแรงกว่าตลาดนะครับ แล้วก็ที่อะไร พี อาร์ เก้า ก็ ก็ ก็จัดว่าคนละทางกับตลาดเลยนะครับ Prince Prince โรงพยาบาลมาเลยนะ Prince ก็วันนี้ก็มีย่อครับ แต่ก็ยังยืนอยู่บนบนเส้น สิบ วันได้นะครับ Insure Insurance ใช่ไหม In Insure Insure อะไรไม่รู้หุ้นตัวนี้ไม่รู้จะ Intra Intra เหรอ Intra Insurance ที เอ็น แอล ก็สภาพคล่องต่ำครับ คือสำหรับผมนะหุ้นสภาพคล่องต่ำเนี่ยผมไม่เล่นเพราะว่ามันมันคาดเดายากครับ บางทีมันเปิดสูงนะเปิดสูง เปิดต่ำเนี่ยแบบเนี้ยอันตรายมากครับ ถ้าคุณเข้าในจังหวะที่แบบเนี้ยสมมติคุณเข้าอ่ะสมมติคุณเข้าแท่งเนี้ยเข้าแท่งนี้นะมันเปิดแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยมันใช่ไหมแล้วคุณซื้อก็โดนครับ โดนขายพรวดเลยนะ เนี่ยอย่าไปยุ่งครับพวกนี้นะเพราะมันมันมันเปิดสเปซสปะครับ มันไม่มีมันไม่มี มันไม่มีอะไรมันแบบเขาเรียกว่า bid offer มันฟันหลอนะครับ อันตรายมากพวกนี้นะ stage สองที่ผมเจอนะครับคือ บี ดี เอ็ม เอส นะฮะโรงพยาบาลเลยครับเนี่ย stage สอง บ้านปู บ้านปูก็ก็ถือว่า stage สองแหละเพราะมันยืนอยู่ในเหนือเส้นสองร้อยวันแต่ก็ไม่สวยนะ บี เอช ก็ว่าไปเนาะเมกาอ่าเมกาเป็นไงอ่าเมกาไม่เร็วครับ มีการฟื้นตัวจากเส้นกดนี่นะครับตรงนี้นะ แล้วก็โอ้ทะลุได้ไปเจ๋งไหมมีโบรกเกอร์จำไม่ได้ชื่อโบรกเกอร์อะไรไม่รู้เขาเขาแนะนำอยู่นะครับของของของพี่จำไม่ได้ของพี่กมลชัยเขาแนะนำว่าเนี่ยทะลุได้นะครับ ก็น่าสนใจนะเอ่อ ที เอ็น พี ซี อ่าเนี่ยครับ ก็อยู่ในกรอบ sideway อยู่นะ แต่ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะ เมื่อเทียบกับโรงพยาบาลเนาะ อ่า วี ไอ เอช ก็โรงพยาบาลเช่นเดียวกันครับ วี ไอ เอช นะฮะ พยายามดีดทำ new high ได้ครับ แต่ก็โดนเทลงมานะ มีการทะลุจากจากเรียกนะ trend line เส้นกดได้ดีมากครับเนี่ยนะทะลุตัวนี้ได้ขึ้นมาแล้วข้ามได้เลยครับ ก็ถือว่าสวยตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ แต่จุดซื้อไม่แน่ใจนะ ต้องไปหาเองนะครับ C-Man ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อ่า บี อาร์ ให้ บี อาร์ มาเว้ย บี อาร์ โอ้ยนี่เป็น cup with handle นะครับเนี่ย ในระดับนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่จริง ต้องกล้า buy on dip นะช่วงนี้ถ้าหุ้นแข็งแรงนะต้องไปผมว่า buy on dip น่าจะมีแบบความปลอดภัยมากกว่านะครับ เอ่อ ที เอ็น แอล ที เอ็น แอล นี่หุ้นสภาพคล่องต่ำแน่นอน นะฮะ อ้าวคุณตัวเป็นอย่างนี้ดีกว่า ที่ผมเช็ค แมค ดี นะ แมค ดี ศูนย์เนี่ย แมค ดี ศูนย์ กราฟ week นะฮะ แมค ดี ตัดศูนย์ขึ้นมากราฟ week มี พี ที จี พี ครับ พี่เทพนะฮะ พี่เทพก็ มีการสร้างฐานเราครับแต่ก่อนเนี่ยนะครับฐานเนี่ย ฐานนี้เป็นแบบ วี ซี พี นะแล้วก็ไปได้ครับก็กำไรน่าจะอยู่มาสัก ตีนะ ร้อยประมาณร้อยหกสิบไปที่ร้อยแปดสิบก็กำไรประมาณสัก ยี่สิบบาท ก็ไม่เลวเนาะอันนี้ฐานใหม่แล้วครับฐานใหม่รอบแล้วไม่รู้จะยังไงเนี่ย เป็นฐานแบบ flat base นะครับ เอ่อ เอ โอ ที เอ โอ ที ก็ไม่เลวครับ แบบนี้ dip dip จะดีกว่านะ buy on dip จะดีกว่า ไอ วี แอล ไอ วี แอล โอ้ ว่าไม่สวยครับ ไอ วี แอล บ้านปู บ้านปูทำแล้วนี่หว่าบ้านบ้านปูก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ บี เอช บี ดี เอ็ม เอส ก็ว่าไปแล้ว ซี พี เอฟ ก็อะไรเนี่ย ดูไม่ชัด ว่ามันเป็นทรงอะไรก็ต้องต้องต้องบีบเป็นกราฟ week นะฮะถึงถึงจะชัดถึงจะเห็นได้มากขึ้น ก็ สำหรับผมแล้วผมเฉยๆนะกระทรงแบบเนี้ยมันมันยัง sideway อยู่นะ เอ่อ ซี บี จี อืม ซี บี จี ไม่เหลือไว้ข้ามได้แล้วก็พยายามจะขึ้นนะครับ ข้ามได้พยายามจะขึ้นก็ไม่เร็วถ้ามีการย่อลงมาสักสักหน่อยนะฮะเส้นแล้วก็ดีดกลับไปได้นะ จะสวยนะฮะ ที เอช จี ฮะ ยังมา ที เอช จี ก็สร้างฐานแปลกๆครับเนี่ยนะ อาจจะไปต่อก็ได้นะมันฐานเป็นแบบ flat base double bottom เลยนะ double bottom สามเหลี่ยมไหม เนี่ย เอ่ออะไร เจ เอ็ม ที เจ เอ็ม ที ก็มาเว้ย เจ เอ็ม ที เจ เอ็ม ที ก็ลงมาหาเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันก็ ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจว่าสาย Buy on Dip จะชอบหรือเปล่านะแต่ผมเฉยๆนะเพราะว่ามัน คือถ้าจะ dip จริงๆอ่ะผมชอบ dip ที่เส้นห้าสิบวันมากกว่านะ แต่สองร้อยวันกับหุ้น เทพอย่าง เจ เอ็ม ที ก็น่าสนใจนะน่าสนใจนะเพียงแต่ว่า on air on air ตามตลาดนะครับต้องยอมรับแบบนี้นะ เอ่อ อะไรอีก อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ราคาอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบ นะครับ เป็น เอส ซี บี เอส ซี บี โอ้เละเทะ สแกนไงว่าทำไมเจอวะนะ อันนี้ไม่น่าจะไม่น่าเชื่อถือนะนะ อี เอ อี เอ อี เอ อืมก็ไม่เลว เอาที่ผม เอาที่ผมสนใจแล้วกันนะ ที่ผมสนใจจะให้ท่านดูตัวหนึ่ง Kerry Express ฮะ นี่ฮะ มันข้ามตรงนี้ได้นะ มันข้ามนี้ได้แล้วมันก็ ก็ไม่เลวนะตัวเนี้ย ท่านต้องไปหาจุดซื้อเองนะ Express เนี่ย เนี่ย ถือว่าใช้ได้ข้าม แต่ปัญหาคือความเสี่ยงคือมันอาจจะขึ้นได้แค่นี้ก็ได้เพราะมันมันมีเส้นสองร้อยวันเป็น เป็นแนวต้านอยู่เนาะ ไม่รู้สตอรี่จะเป็นยังไงครับ แต่ว่าเออ มันมีการ การวิ่งขึ้นที่น่าสนใจดี มีมีวอลลุ่มเข้ามาอย่างน่าสนใจแล้วก็ กราฟมันทะลุ การสะสมไปได้นะครับ อะไรตัวหนึ่ง จี พี เอส ซี พี เอส ซี ก็ เหมือนกับพยายามที่จะ ทะลุฐานย่อยๆอย่างนี้ได้นะครับ พี เอส ซี เอา เนี่ยถามระดับนี้ได้นะ มันไม่ค่อยชัด ช่างมันเถอะเฮ้ย ประมาณนี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งอะไรนะ อี เอ ไหม อี เอ ไม่สวยนะ อี เอ เอ่อจำไม่ได้ละมีจะมีหุ้นโรงพยาบาลอยู่ เอ่อ เอ็กโก เอ็กโก เอ็กโกเนี่ย ก็มีการเนี่ยฮะ มีการ ทะลุกรอบ sideway ได้น่าสนใจนะครับ แต่ตรงนี้ นะ ตรงนี้ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ทำได้ได้น่าสนใจไม่เลวเพราะว่ามันสะสมนานเหลือเกินครับ ออกข้างมา เกือบปีครับ กำลังจะทะลุได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเท่านี้นะ หุ้นเออสังเกตว่าหุ้นพลังงานก็มีโอกาสที่จะนำตลาดได้นะ ในครั้งนี้เพราะว่า โดยจากการฟื้นนะเกาเกาเป็นยังไง เกาก็ยืนได้ดีครับเนี่ยฮะ คุณสังเกตกลุ่มนะ กลุ่ม หุ้นกลุ่มไหนที่มันยืนดีกว่าตลาดนะครับ แล้วจากเนี้ย จากนี้นะ ถ้าตลาดถ้าดัชนีอ่ะดัชนีมัน มันมีการฟื้นตัวได้นะครับ แค่หยุดลงอะไรก็ตามครับ แล้วคุณเห็นหุ้น วิ่งเป็นกลุ่มนะครับ อย่างสวยๆนะ นั่นแหละครับ มันมีโอกาสเป็นหุ้นนำตลาดได้ สูงมากนะฮะ อย่างเช่นเนี่ย กลุ่มอ่า Energy ใช่ไหม Inner เนี่ย Energy เนี่ย ก็ไม่สวยคือถ้าถ้าดู ถ้าดูถ้าดูกราฟแล้วมันก็คล้ายๆกับเซตแต่ว่าถ้าดูรายรายตัวอย่างเมื่อกี้เกาเนี่ย ก็ดีนะครับ B กริม นี่เห็นไหมครับขึ้นมาละแอบขึ้นมาละนะฮะ B กริมริกมียังไม่ค่อย อี เอ ใช่ อี เอ อี เอ นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้ Echo เนี่ย แอบทะลุมาได้แล้วครับนะครับ Echo จี พี เอส ซี เริ่มเริ่มละแต่สู้ Echo ไม่ได้นะเห็นไหมครับว่าเนี่ย นี่นี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำกันบ้านในช่วงที่ตลาดมันจะแย่เงี้ยหุ้นนำตลาดที่มันจะวิ่งในแบบเคลียร์ๆนะจะมาช่วงนี้แหละ ก็เอาไปทำกันบ้านต่อกันดูนะครับว่าตรงไหนที่น่าสนใจจุดซื้อตรงไหนวางแผนดีก่อนครับนะฮะ อย่าเพียงแค่ลอกหุ้นนะแต่ว่าเอาไปคิดต่อว่าควรจะบริหารความเสี่ยงไง ทำยังไงถ้า หุ้นตัวนั้นมัน มันถ้าดีที่เหลวคุณจะรอดได้นะครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ